I'm better, so much better now. I see the light, touch the light, we're together now. I'm better, so much better now. Look to the skies, give me life, we're together.
กลับมาแล้วจ้าพบกับอาหารเยอะๆเลย
นี่แม่จ๋า
เมียวเมียว แต่พรุ่งนี้วิ่งตามมานะเขาจะไปขุดหิน
พรุ่งนี้เหรอได้ได้งั้นขอยืน
ใช่ไหม
มองหน้ากองไฟแป๊บ
เข้าสร้างเลยป่ะ
กลับมาบ้านก่อนไหมเหมือนอาหารจะไม่พอ
ก็ดี
กลับอ่ะ
เขาเดินแล้วเลยของแป๊บ
ข้าวเอาเมล็ดไหมข้าว
เอาก็ดีพี่อันนี้ข้ากำลังหลงทางอยู่กลางป่า
เรามีศพมาเรียด้วยที่ศพมาเรียใช่ไหมตายอยู่แบบ กลับหมู่บ้านให้ฟังกัน
ทำอะไรอะตูด โอ้ย โอ้ยหมุนหมุนเองหมุนเวียนหัวเองหมุนจอ
เขาเรียกคุณหลุมหน้าก็ขุดไปนะ ขุดไอ้สุสานน่ะมันจะมีพวกของ
ดูมันก็สิบสี่วัน
ทำไมอะไรทำมาตายสี่สิบวันขนาดนี้
อู้จะมืดเหรอ
ตอนนั้นสี่สิบเจ็ดวัน
โอมสวีทโอม
มันเริ่มมืดแล้วใช่ไหมจะกลับทันเหรอ
มืดแล้วกลับเลย
โอมสวีทโฮม โอมสวีทโฮม
อืม
โอ้ยบ้านอยู่แค่ใครแค่นี้เอง
เอ๊ะเป็นตั้งนานจะบึง
มาเรียมาเรียสู้แล้วสู้มาเรีย
สู้จริงๆด้วย
มาเรียสู้
โอ้ อะไร
แล้ว
หาข้าวกินด่วน
อะไรจะทำโบราณ อ้าวเนื้อใครจะกินก็กินไป
โอ้โหปะเปียงหอมดูดิ
หืม
หอมแข่งตัวปีเลยอ่ะ
เอาเอาเนื้อมาหิวเหลือเกินไม่ไหวแล้ว
ไหนเนื้อ
กองเอฟเปิด
ก็เนี่ย
โอ้
แต่เขาหาอาหารไม่ทันเนี่ยคนเยอะเกิน
เต็มตัวเลยเอ
ใครเขาให้เอาตรงนี้ตีตายเลยนี่
ปะเปีย
อ้าว
เจ๊กะ
อะไรอะไรคะอะไรใครไว้เนี่ยอ๋อโอเคขอโทษ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
อ้าว
อ้าวใครเอาอะไรให้หนูกินขอบคุณค่ะพี่อยู่
ตอนนี้อย่าเพิ่งยุ่งนะเออกูทำเตาเองคนเดียวเลยเหรอ เดี๋ยวทำเตาอยู่เองคนเดียวแม่งเลยไปทำกับข้าวเอ้ยคนที่กดอยู่
ขออะไรกดไว้หน่อย
เอ้ยใครมีหินนั่งหกก้อนนะขอหน่อยดิ เงียบโอเคแม่งเพิ่งหาไม่ได้
ดีแล้วล็อกหินใหญ่หรือหินเล็ก
หินหินปกติที่มันเกี่ยวกับล็อกเลย
นี่ไง
ตามโปงเอาไป
กูใหญ่ไม่พอ
เราจะมีเมนูพิเศษนะคะเชฟที่คอมเมนต์
เรามีเรามียายแมงมุมกับไตแมงมุมอ่ะทำร่มไม่ดีเราทำเองได้
นี่ตามสะดวก
เออมาเรียกเก็บ เราเก็บหมดเอาคืนมา
เอ๊ะไปยืนส่องแสงให้พี่หน่อย
ทำไมเวลาอย่างนี้
ยืนส่องแสงหมายถึงไอ้นี่เหรอ
ร่างกายต้องการพักผ่อน
เราทำร่มแป๊บ
เอ๋เอ๋เอากล่องที่ติดตัวเอ๋มาหน่อยผมจะทำกับข้าว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ทำอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไปยืนหน้ากองไฟกันแล้วสสติเหลือเจ็ดเก้ายืนมองไฟอยู่เนี่ยหลายรอบ
มองขา
ขา
ไม่มีอะไรทั้งหมด
กูจะมาเผาไม่ได้เลยใช่ไหม
ใครมีตุ่นหมูบ้างข้ามีตุ่นหมูนะ
โนมีในกล่อง
ใครไปโยนหมวกอะไรไว้ตรงนั้นน่ะ
ใครจะเอาก็เอาสิลูก
อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ
วันนี้เราไปที่กล่องกล่องสมบัติที่สี่จะมีหมวกอยู่
ได้ร่มละชโยมีร่มละ
กล่องสี่เนี่ยกล่องสี่
สตูเนื้อค่ะสตูเนื้อเชฟในคอมเมนต์นะคะสตูเนื้อ
มามาเรียก
มาเรียกมาได้กล่องนี้
ไหนไป
หนูไม่หิวหนูขอสติ
หาเก็บเนื้อเก็บอะไรก่อน
สติไม่มาปัญญาไม่เกิด
หาข้าวไปด้วยข้าว
เออ
จ๋า
มีเสบียงไหมจะออกเดินทางไกล
ก็สตูเนื้อก็กดคอน
ขอยี่สิบชิ้นนะได้แล้วขอขอไปยี่สิบชิ้นเลยกันแบ่งเอาไปเลยคนละครึ่งป่ะ
โอเค
วันนี้เราทางได้เราจะเดินทางยาว
จะไปเอาหินด้วยกันกับเขาไหม
ไปไป
เขาเขาตอนนี้สติอยู่แปดเอ็ดอะไม่อยากไปไหนเท่าไหร่
โอเคโอเคเดี๋ยวเขาไป
ติดแล้วเต็ม
ไหนไหนไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ทางยาวมาเลย
ได้ไปกับพี่โยอะก็ขอยืนแบบตั้งสติกับตัวเองหน้าไฟก่อน
ทางยาว
เดี๋ยวนะดูดู map แป๊บ map
ประหยัดเขาเรียกว่าประหยัดประหยัดเห็ดฮะ
อยู่สกไกลเลย
เหมือนเราจะปักหลักถิ่นฐานตรงนี้นานแล้วเราเราเราไปที่ใหม่บ้าง
สตูอ่ะกินกินครั้งเดียวเกือบเต็มนะค่อยๆกด
แล้วภาพหลอนใครภาพหลอนใครแล้วน่ะลอยไปภาพหลอนเมียวเหรอ
เราเก็บเม็ดพืชไปด้วยเพราะว่าเราจะเอาไปปลูกที่ใหม่ต้นไม้
เนสเนสเดี๋ยวถ้าตอนกลางคืนนี้ต้องไปนอน
ขุดแล้วมาเรียขุดแล้วไม่เห็นเหรอ
มันเช้า
ขุดแล้วมันรูมาเรื่อย
เอ๊ะมาช่วยพี่วิ่งผัดหน่อยลูก
ยังไงฮะ
เอาอาหารเก็บใส่กล่องบนน่ะ
ไปไปเหรอมาเรียไม่งั้น ไม่งั้นเราหลงแถวนี้นานเราอยู่แถวนี้นานแล้ว
ออมครับ
ครับ
ทางไกลรอบนี้
อยู่ไหนเนี่ย
ออกมาขุดหินกับพี่โยฮะ
อ๋อ
เอ้ยเผาเอ้ยไปขุดด้วยอยู่ไหนอะ
ไปไกลละ
เนทคอยดูอาหารสุกเอาเอาเข้ากล่องเลยนะลูกพี่ไป
ดูยังไงว่าฉุกอ่ะอ๋อเห็นแล้ว
มองนะ
หืม
เราเรียกเก็บ
อยู่ข้างล่างใช่ไหมพี่ปอม
อ่าใช่ข้างล่าง
ถ้าเป็นขึ้นว่าอีวิวห้ามเก็บนะ
ข้างเราเดินไปข้างบนเลยนะปอม
พี่มี
ข้าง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 บนไม่มีพี่อยู่ข้างล่างหมดเลย
ต้นไม้ที่พี่ปลูกแถวนี้มันไปไหนแล้ว
เราต้องเอาทิ้งใช่ไหมเอวิว
นี่นี่
อ๋อตัดทิ้งหมดแล้ว
ตัดทำไม
เอ้ยไม่ใช่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงที่พงอยู่เมื่อกี้
อะไรวะ
ตรงเนี้ยจะมีต้นปีศาจมีลูกกระตายเต็มไปหมดเลยอ่ะมันไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้
โอเค
พี่อุตส่าห์ปลูกไว้ มันให้เนื้อเนื้อคุณเนื้อคุณภาพดีเยี่ยมเลยอ่ะ
ตรงนั้นไม่เกี่ยวผมผมมาอยู่ข้างล่างพี่โยใช่พี่โย
ให้รู้นะว่าใครไปตัด
สักครู่หนึ่งหมู
ผมไม่มีทางไปตีเองได้พี่มันแดกหมู
เนี่ยพี่โยหินอยู่นี่
แครอทด้วยมาเลย
เนทอย่าไปลงนั้นลูก
แง้ว
เราเลยเก็บพวกเออมาเรียเชอรี่กับแครอทเก็บไว้ด้วยเราต้องเราต้องเราต้องทำอาหารใช่ไหมเก็บเชอรี่แถวเนี้ยเก็บไว้เลย
เดี๋ยวนะ เนื้อหายไปไหนหลายกองใครหยิบไป
เราเรากลับมาเรีย
หนูโนหยิบ
มาเรียนี่เห็นเห็นเชอรี่
เหมียวแค่มองเหมียวไม่ได้หยิบนะเออ
ข้าวพี่หยิบ
ไอ้พวกขี้บ้า
กอง
แครอทแครอท
แล้วมันหมดแล้วว่าพี่แจกแจกทุกคนเลย
น้ำมันเนื้อยังไม่สุกอุตส่าห์เอามาแปรรูปเป็นสตูให้เนี่ย เดี๋ยวเถอะเนี่ยใส่กล่องซ้ายนะครับ ซ้ายบนนะลูกนะไม่ใช่กล่องขวาลูกนะ
โอเคเดี๋ยว เก็บฟาร์ม
อ๋อโอเคครับ
กล่องขวาไว้วางของดิบลูก
อ๋อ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 
เรามาเรียกแครอทพวก
ศพใครที่เป็นอนุสรณ์มากเลยโครงกระดูก
แครอททำไม
ขุดทิ้งนี่ลูก
ไม่มีที่ขุดเลยฮะ
เอาของไม่จำเป็นออก
อะไรไม่จำเป็นบ้างแหละ
แล้วเราเก็บเองก็ได้แครอท
ทุกอย่างไม่จำเป็นหมดครับ
อยู่เอ่อ
มาเรียที่ขุดจะไม่จำเป็นทิ้งก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยทำใหม่
โอเค
เราคงไม่ได้ไปขุดอะไร
พี่พี่โยพี่พี่โยมาตรงไอ้ที่มันเป็นคล้าย
มาเรียใช้ขวานดีกว่า
พื้นใหญ่ๆปะ
ๆอ่าอ่าอ่า
เนี่ยเก็บพวกเก็บพวกฟาร์มเก็บอะไรด้วยต้องเดินทางยาว
พอดีเห็นหินอยู่ทางขวาเก็บเก็บ
เมล็ดพืชกินได้นะเมล็ดซีดอ่ะ
โอเค
เก็บไว้กินดอกไม้ไว้ทำหมวนั้นคืนสติเก็บดอกไม้ไปด้วย
อึ๊บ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 อือ
ดอกไม้เก็บไว้โอเคเราหาทรัพยากรแถวนี้ก่อนนะก่อนเดินทางไปเก็บพวก
ดอกไม้ข้างล่างอย่าไปเก็บกับมันนะลูกนะ
ทำไมอ่ะ
ที่พึ่งมันทำรัง
หึหึ
โอ้นี่มันไม่ใช่เกมฆ่าเวลานะเอ๋ไม่โคตรนะ
พี่โยพี่โยเอาไปเอาไปพี่โยเอาไป
ก็เล่นรอหมดเนื้อเรื่องมาไง
เนื้อเน่าอ้าวเฮ้ยปล่อยทำไมทำไมไม่ฆ่า
ก็
เอ๊ะศัตรูเก็บแล้วนะ
เก็บไว้ด้วย
อ่า
ไม่ทันแล้ว
ปลาพวกนี้ไว้ทำพวกปืนด้วย
ที่จริงเอเอาหมูไว้ให้เหมียวไว้ที่เหมียวมั่งก็ได้เหมียวจะได้ใส่ให้ได้นี่
โอเค ใส่เป็นใช่ไหมสีช่องเราก็กดคุกนะลูกนะ
ไม่เป็นหรอก
ลองทำ
ก้อนหินเออว่ะมีก้อนหิน
กูเหนื่อยเหลือเกินเนี่ยกูวิ่งไปหายากกูต้องวิ่งกลับมา เดินไปเดินมาก็เสียวหลง
อย่าให้หมูเก็บไปกินนะเออ
เอาไงเราไปทางไหนดีระยะทำทางไหนที่ยังไม่สำรวจ
สุ่มเลย
พี่โยพี่โยทางทางขวาล่างอะหินหินเต็มเลยไปเอาตรงนั้นก็ได้พี่
เนี่ยขุดเนี่ยขุดอยู่เต็มเลยสามสี่กองเนี่ย
งั้นไปทาง เดี๋ยวเราดูก่อนตรงนี้เราตรงนั้นเราสำรวจหมดแล้ว
เริ่มมืดแล้วนะ
ข้างบนสำรวจไปแล้วเอ่อฝั่งฝั่งนั้นยังไม่หมดเดี๋ยวขอดูก่อนฝั่งนั้นก็หมดแล้ว เราสำรวจเกือบหมดแล้วอ่ะเราเหลือแต่ทางข้างฝั่งซ้ายนะงั้นไปทางนี้กันตามมา
นี่ข้ามมาไฟไว้ใกล้อาหารได้ไหมตรงเนี้ย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจุด
ทำให้หนูหน่อยหนูโนโนทั้งโนโนหินโนอะไรไม่
ทำไม่ได้เหมือนกันนะลูก
ป่าไม้ทันนะไป
อือฮึ
ถ้าใกล้มืดเราจะจุดไฟ
นั่นแหละได้อยู่
ปอมเอาไงปอมจะมืดแล้วสร้างสร้างนี้ก่อนไหม
อืม
ยาก เก็บหินเพิ่มดีกว่า
เย่เย่ทำอาหารเย่
พอแม่งสำรวจโลกทุกอย่างเลยเว้ย
มาออกทางนี้เราจะออก
หาของกูแต่ของกูหายไปไหน
ครับ
ไม่มีอะไรทำเลย
ภาพร้อนมันเริ่มลอยมาแล้ว
ไปนอนทีลูก หนูไปนอนเลยจะเอาเดิน
เราได้เก็บดอกไม้ไม่ทำหมวกดอกไม้ด้วยก็ดีนะได้วันนี้จะได้นั้นดอกไม้พวกเนี้ยแต่ยูวีฟลาวเวอร์ไม่เก็บนะแค่ดอกไม้ธรรมดา
โอเค
เดี๋ยวนะอาหารนี่ขอกินหน่อยแล้วกัน
สองชิ้นบอกเราเดี๋ยวเราทำหมวกให้ วิธีทำหมวกมาเลยที่คำว่าเดทอ่ะมาเลยจะเห็นหมวกดอกไม้อ่ะเห็นไหมข้างบนอ่ะ
นอนเฉยๆห้ามคิดอะไรนะ
ช่วยด้วยอุกกาบาตตก
ขึ้นไวจัง
มานี่พี่มานี่
เต็มเท่าไหร่อะเอ๋
เต็มก็ก่อนจะเต็มอ่ะ
เท่าไหร่วะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไอหินก้อนนี้มันต้องเอาอะไรทุบเติ้ลทำไง
มาเลยเป็นมุมถอยหินก็ที่ต้องใช้
ร้อยยี่สิบถึงป่าวะ
มาอุ้ยเยอะหนีเลยหนีเลยมาเลยพี่
ได้ดิ
โอเคเต็มร้อยยี่สิบ
วิ่งยาววิ่งยาวอย่าหยุดอย่าหยุด
ทำไม
ทองเก็บ
มีไฟนะ
เลย
ถอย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 มาเลยถอย
ปอมหิวไหมน่ะปอม
หืม
หิวไหมน่ะ
ไม่เป็นไรพี่ตัวผมมันหิวช้า
แคมแล้วนะ
อ่า
แล้วเจ้าโยนทิ้งอาวุธทำไมเนี่ยสเปียร์
พงค่ะ
เนี่ยหอกเนี่ยเอาไปใช้เลยพี่
ค่ะ
อุ้ยอันหนึ่งมือละอุ้ย
อาจจะ
อะไรเหรอ
ไปยังลูก
ฮะ
แมงมุมบุกออก
ทำเยอะไปก็
ปลูกเมล็ดพืชแล้วกัน
ปล่อยมันไปมันไม่ได้ทำเรา
อะไร
ปลูกเมล็ดพืชเดี๋ยวคอยปลูกนะลูก
ไป
มาเลยใช้ขวานดีกว่าเสียม
ก็มีเมล็ดให้ปลูก
เราไม่มีขวานเลย
นั่นน่ะตกอยู่ตรงหน้าเทอร์โมมิเตอร์น่ะ
ทำได้ กดที่ขวานอ่ะ
ที่หน้าพยากรณ์อากาศอ่ะ
ไม่มีกิ่งไม้
ไม้เรามีอ่ะเราให้
อู้เดี๋ยวภาพร้อน
อะไรคือการที่หมูมันยืนชนไอ้นี่อยู่อะเอ๋
แล้วปลูกยังไงอะเอ๋
เนี่ยกิ่งไม้เนี่ย
ก็ก็ยังยังไม่ต้องสำหรับไปเลยไง
รถรถที่ทิ้งเลยมาเรียนรถรถนี่มันของเสีย
อ้าวเครียดเผลอแดกไปแล้ว
อ๋อคือมาร้อนกินได้เลยนะ
ภาพร้อน
อ๋อ
โอเค
ทำไมของผมมันไม่เห็นวะ
ใช้ขวานดีกว่า
ผมลืมผมทน
ทำไมจะไปขุดทองที่ไหน
ขุดทอง
เพราะว่า
ไอ้ไอ้บอร์ดเนี่ยต้องสร้าง prototype ก่อนเลย
กลับพี่กลับกลับ
ได้
อ้าวร่วงหมดเลย
หินเต็มเลยตรงนั้นน่ะ
มันเลยยังไม่หิวใช่ไหม
มีไปตัดต้นไม้ดีกว่า
นะฮะ
ปอมเก็บหินเยอะดิ
เนี่ยมาทำอาหารในที่แทนที่ดี
ถ้าหิวมาเรียนต้นแครอทเลย
มามา
มาที่ไฟอ่ะแล้วกดคุก
พอตกปลาไม่ได้แม่งก็ไม่มีอะไรทำเลย
เอานะ
ไฟดับ
ใช่ไหม
ไฟดับแล้วโอเคงั้นไม่เป็นไรไปทำทางต่ออยู่แล้วนี่เอาเอาเนื้อไปมาเรียนเนื้อกินเนื้อสิ กิน
เสียงเหมือนผึ้งเลยหูหวานหรือเปล่า
ไม่ฝาดหรอกลูกลองดูข้างล่างดิลูก
สาวไม่กินเหรอ
เออสล็อตเต็มมาเลยนะกำลัง
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวก็มีสัตว์มาแย่ง
อีหมู อย่าเดินชน
แล้วส่งคืนมา
เออปอม
แค่เราก็เราก็ได้เนื้อมาจากบาเรียนะ
ฮะ
พี่ขุดหมด
ไปไปแล้ว
นี่ไงพี่ ที่ที่ขุดหมดแล้วครับครับครับ
เนื้อเหลือเนื้อเหลือกี่ก้อนรายงานหน่อย
เนื้อเหลือแปดก้อน
เออเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าตรงไหนยังไม่สำรวจ หาเก็บแครอทระหว่างทางเพิ่มอ่ะเราต้อง
เอาอีกแล้วชีสอยู่ดีๆ นอนทับ
ข้างบนนี้ยังไม่สำรวจปะเก็บหมูดอกไม้ด้วยไว้ไว้ทำให้ค่ายกันไหมเนาะ
โอเค
ดอกไม้ไปเยอะนะ ตรงนี้มีดอกไม้
ได้ราคาหมดดอกไม้ด้วยนะ
ทำเลยทำมันอย่างนั้น
ทำเลยนะโอเค
ใส่ก็ได้ใส่ตอนกลางวันหมกฟางไว้ใส่ตอน มันมุมทิ้งไปก่อนก็ได้ เก็บเผื่อเราด้วยเราต้องใช้หมวดดอกไม้ในการเดินทางตอนกลางน่ารักเชียว
ทำไมมันมุ้งมิ้งขนาดนั้น
มันมันจะทำให้บาเรียนั้นสติสติไม่ลดตอนกลางวัน แต่มีมีเน่าเสียได้
โอเค
หมดแล้วอ่ะเอ
ก็เอาไปใส่ในกล่อง
มันเหลือเนื้อตั้งอันนึงเนี่ย
ย่างสด
โอเคได้ค่ะ
เฮ้ยคุณโอ
ครับ
ทำกล่องเพื่อให้แกสักอันหนึ่งไหม
อะไรนะ
ทำกล่อง
กล่องอะไรครับกล่องพี่โยเป็นคนทำใช่ข้าว
เอาเหรอบอส
เดี๋ยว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 กลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาทำให้นะ
บ้านหมู
เออรอบหน้าไปเอากูไปด้วยนะโยชิมิ
ว่างงานใช่ไหม
ว่าเหี้ย
เรากลับบ้าน
ไม่หรอก
ทางอยู่สองคน
ทำทำไอ pickaxe มาแม่งไม่ได้ใช้อ่ะ มีมีต้องร้อยสามสิบ
อ้าวว่าตาย กดผิด
เออพี่เกม ไอของทองทำไงอ่ะ
ทอง
ทองต้องใช้ทองท
เออเหรอ
แม่เอาหน้าไปจ่อไฟให้ลูกละออมไม่สับสับเลยนั่นแหละสับเลย
มันหายไปไหนอ่ะ
อ้าว
ำก็มาเรียนปักหลักอยู่
ครับพี่แป๊บนึง
มันตายไปเลยอ่ะ
งั้นเราไปหาของให้เขาไม่หาเลย
ไฟไฟไปแล้ว
วิ่งตามทางเลยพี่
แล้ว ทองมันหายไปไหนหมดวะ
วิ่งตามทางวิ่งไวกว่า
ของไม่ได้อยู่แถวนั้น
เดี๋ยวนะ
นี่เรามาสำรวจ
มีขวานทองเลยไม่ได้ใช้
อ๋อ กูรู้แล้วทองหายไปไหน กูตายต่อไฮด้าแล้วทองยี่สิบกว่าอันกูก็ตกอยู่ตรงนั้น
เออ
เอามีหมดดอกไม้เต้นเอาไหม
ยี่สิบอันเลยนะเว้ย
จะว่าไปเจมเอาไว้ทำอะไรเหรอ
เอามาเลยก็ได้เอามาเลยก็ได้
เจม
ทำทำอาวุธที่พี่ใส่อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ปอมจำเส้นทางได้ไหมเนี่ย
จำได้พี่จำได้
พี่ว่าเอากูไปด้วยนะกูเบื่อจะไปขุดเอาทอง
จะขุดเหรอ
อือฮึ
กดที่ขวาขุดเจออะไรครับ ตกพื้น
เย่แล้วจะตายแล้ว
จะจะตายเป็นไรพี่
ไม่เห็นเจออะไรเลย
เก็บไปแล้วหมดหมด
ต้นไม้เกมนี้โตนี่น่าสยองมากมันอยู่มันก็โต
ไม่ได้นำให้ขุดเท่าไหร่เก็บเบอร์รี่ป่าเก็บอะไรไม่ได้ เจอแครอทเจอเบอร์รี่เก็บให้หมดเราจะต้องกินผัก
มีหน้าที่ให้เนนลูก
อย่าเยอะ
หรือว่าชอบกินเนื้อเป็นมังสวิรัติไม่ได้
แป๊บ
ฮะ
ปลูกต้นไม้ก่อน อื้อ
สำรวจป่าแล้วตรงนี้เราต้องสำรวจได้เยอะ
อื้อ
ใกล้หน้าหนาวแล้วเก้มีบล็อกหินแถว
นี่อะไรอ่ะกล่อง
ดูได้ไงว่าได้นะ
ไว้ทำอะไรธรรม
ดูเทอร์โมมิเตอร์ข้างหน้าน่ะจะเป็นตัวบอกว่าใกล้หนาวแล้ว
เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้เผื่อก็ได้
อ่าฮะ
ต้องเต็ม
ทิ้งเลยดีกว่า
ขวานทองนี่ทนมากเลยอ่ะ
เอาเบอร์รี่ไปเก็บกันไหมไม่ใช่เบอร์รี่อะไรสักอย่าง
อ๋อเบอร์รี่ทิ้งเลยให้มันไว้ไว้ปลูกต้นเบอร์รี่
ต้องรีบไปนอนแล้วต้องรีบไปนอนแล้วภาพร้อนมาแล้ว
โอเค
ไอ้เคียอะไรวะน่ะ
ไหนเอ๋ให้เหมียวทำอะไรเหรอ
จะให้เนนมาเอาไปชิ้นเนี่ยเก็บรังผึ้งไง
เอ๋ไม่ดอกไม้มันเยอะเงี้ย
อ๋อ แล้วเออยู่ไหนเออยู่นู่นเหรอ
อย่าเก็บนะอย่าเก็บนะวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนลูก
อย่าสู้อย่าสู้
เผาได้ไหม
ห้ามเก็บนะดอกไม้ห้ามเก็บห้ามเผาด้วยเผาโกรธอ่ะ
เผาพึ่งอ่ะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูก
ข้างบนไม่ขึ้นแค่มีแยงแมงมุมด้วย
แมว
เนเห็นหมวกที่พี่ใส่อยู่ไหม
อือ
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้หนูใส่นะหนูคอยเก็บรังผึ้งนะลูกนะ
ยาวตรงนี้ยาว
เก็บน้ำผึ้งต่อเมื่อน้ำผึ้งมันเยิ้มลง
พี่โยพี่โยทางนี้ถึงแล้วถึงแล้ว
มาเลอะกล่องแล้วนะลูกแล้วเขายังไปเก็บนะ
มันดูเหมือนเป็นทางยาวเนาะไม่มีอะไรเลย
เก็บแล้วถ้าแบบไม่แก่เก็บแล้วก็วิ่งหนีนะลูกนะดอกไม้ห้ามเก็บ
เนี่ยนะ
เก็บไปใช่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เห็นไหม
บอกว่าอย่าพึ่ง ให้ไอ้นี่ก่อนให้รังผึ้งมันเยิ้มก่อนเยิ้มแบบเยิ้มแบบเยิ้มเยิ้มกว่านี้เยิ้มเยิ้มแบบก่อนลงพื้นลังเหม็น
โอเคโอเคค่ะโอ้ย
ไหนวะ
เลิกตามยัง
เนี่ยทองเจอทองแล้ว
เลิกแล้วอย่าลืมว่าต้องใส่อันนั้นก่อนเก็บรังผึ้งเสมอนะงั้นเดี๋ยวโดนตีตายนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะเหมียวใส่มาตลอดแหละไม่มีอะไรใส่
เจมเอากล่องไว้ตรงไหน
หินใช่ไหม
เอาอะไรนะ
กล่องไว้ตรงไหนกล่องกล่องที่
เอาแถมแถมตรงไหนว่างก็ว่าง
ระวังตรงนี้ก็ได้
น้ำเพื่อกองไหนอะเอคะ
มาพี่บอล
กองล่างอะ ให้เอเหรอ
เอากี่กล่องสองกล่องปะ
หมดเลย
สองสองสอง
ที่จริงเหมียวให้กิ้งให้เอก็ได้แต่เหมียวคนกดตอบ เนี่ยกระเป๋าใครไม่รู้เขาไม่เอามันมีเจมอยู่
สักพักแล้วเราต้องกลับแล้วเพราะ
มีเจมมีมี blue gem กับ red gem อะ
กระเป๋าพงเนี่ยเลย
เรายังอยู่นี่
หาไหน
เอา
คืนอยู่ฝั่งไหนจะมืดแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
กองอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอยู่ในบ้าน
อยู่อยู่หน้ากองเพลิง
ตอนนี้พี่ผ่านแกแมงมุมเหรอ
อ๋อนี่ไงอยู่นี่มาแล้วพี่
กระเป๋าผม
มุมมันลุมเรา
ไหนวะเป็นไงวะพี่ดิ
ก็เนี่ยนะหมุนเอา
ตรงล่าง
ใช่ปะ
เออฮะ นี่มัน
ข้างบนสุสานเนาะเมื่อกี้เห็นสุสานไหม
เราของเก็บไปในนี้
เกมเอาหินเพิ่มมาเกม
เออ
ไม่ได้จะมืดแล้วเดี๋ยวตั้งแคมป์ไฟแถวนี้มามายัง
เออไปตรงไหน
จริง เอาของใส่กระเป๋านั้นไปก็ได้นะ
ตั้งแคมป์ไฟแล้วมาเรียกมืดแล้ว
ไม่ไม่ชอบเก็บของไว้นี่เดี๋ยวตายหา
ภาพร้อนมาภาพร้อนมา
ออกไปมูมาตีตีแม่ง
อ่ะแล้วกระเป๋าที่กูวางไว้มันหายไปว่า
นี่ไง
มืดแล้วมาเรียกถอยมา
อย่างนั้นก้อนหินอ่ะ
ไอ้กระเป๋าที่ผมไปสร้างของ ไหนจะไปจะไปขุดทองไงตอนไหนพี่ปอม
คืออันตราย
ข้าวข้าวจะได้กี่
เช้าก่อนพี่ชาย
หลอกลุมมันแม่งเลยเก่งเหรอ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 
เอาใส่กล่องไว้เลยครับ
เฮ้ยอยากกิน
อ่ามา
หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไหมเอาไหมขึ้นมาให้
อุ้ยแมงมุม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
นอนต่อยต่อ
เก่งเหรอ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 เนื้อดิบ ถ้ากินแล้วไอ้ค่านั้นจะลด
เอาเหรอ
กินได้นะแต่แค่แค่สติจะลดแต่ว่ามันเลยต้องต้องต้มก่อนมาที่คุก มาที่ไฟแล้วก็คุก
รอบนี้เป็นที่ตอนนี้ปอมกับ พงไปกันต่อ
ไหนอ่ะ
ไม่เป็นเนื้อแบบนี้
ทางไหนอ่ะไม่รู้ทาง
ได้
รอรอปอมไปห้องปอมเนี่ย
มันเช้าเหรอ
แต่เช้าแล้วจะ
เรากินเราเรากินมันโอ้ยเอาแครอทมา
กด control แบ่งของนะ เรามีเชฟและคอมเมนต์อาหารอยู่ในนั้นน่ะ กินเพิ่มเยอะมาก
เอาแครอทมา
ทำไมไฟ
เฮ้ยมาเรีย มาเรียวางไว้ใกล้ๆไฟทำออกอะไรโอ้ยเสียทรัพยากรโอ้ อาหารหายสองชิ้นมาเรีย
ไปพงไปพงพง
เรา พี่ปอม
ทำไมมันลุกเป็นไฟขนาดนั้น
มันลุกทำไมเรียวางไว้ใกล้ไฟเออทำไมไม่สมทีมเราดีอ๋อ
แล้วใครเอาเห็ดไปไว้ในนั้นแล้วก็ไม่ทำกับข้าวอ่ะ
อาหารอาหาร
เอ๊ะพึ่งนี่เยอะประมาณไหนอ่ะ
มาพี่ปอมมา
เรามีเนื้อสุก
เพิ่งเก็บเพิ่งเก็บแล้วกันเฝ้าไปก่อนแล้วกัน
ต้องเอาอาหารไปปะ
อ๋อไม่ต้องก็ได้
มันไม่กัดมันมันไม่ต่อยใช่ไหมอยู่เฉย
พี่พี่พี่เอาไปให้ละเอาไป
ไม่ต่อยไม่ต่อย
อ้าววางอ้าววางไว้ใกล้ไฟแล้วลงล่างมา
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ข้างบนเราสำรวจแล้วไม่มี
เดี๋ยวไปวิ่งกลับมาแล้วกัน ไปยืน
เยอะดิเนี่ย
มองไฟต่อ มีมีเบอร์รี่โตรีด้วยอึ๊บ
ตรงนี้ทางตันอ่ะหมดแล้ว กิ่งไม้เราเหลืออยู่กิ่งไม้เราพอประทังชีวิตได้
ไปตัดไม้หน่อยเดี๋ยวค่อยกลับมา
ตอนนี้ปัญหาเราเดียวเดียวของเราคือเสบียงที่โดนเผาไฟไปเมื่อกี้สิบสองชิ้น
อะไรมีอีกตั้งสิบห้าชิ้น
เออวางไว้ใกล้ไฟด้วยหายหมด
เรากลัวมันไม่สุก
เข้าป่าเข้าป่านี้ละกัน โอเคแมงมุมนอนอยู่ตัวบอสด้วยลุงกระทืบไหม มาเรียบอส
แล้วมีขวานไม่ทำไมมีขวานเอาไว้ตีมอน
มันโทษที
ลุมมัน
ย่า
เอาเอาอาวุธเราไม่มีอาวุธเราหมดขวานพังออกนี้ อาวุธพัง หมูมาช่วยแล้ว
โอ้ตายก็ผิด อีหมูขวางทาง อีหมูขวางทาง
ไม่ไม่
มาเรียก
เอ๋ใจร้าย
หมูแม่งขวางทางพี่
เอ๋เผาหมูฮะ
อ้าว
โอ้
อ้าวหมู
เรียบร้อย
ไอพี่ปอมเดินไวจุงเลย
หมูไปหาเรื่องหมูไปหาเรื่องเสาเสากาเดียน
ช่วยหมูหน่อย
หมูแบบ
ได้มาเป็นเนื้อเลยอ่ะ
ไอใส่นิ้วกระบาด
โอเคได้ไป
แถวเนี้ยแถวเนี้ยเอาเลยแถวเนี้ยเอาเลย
เยอะแล้วหนึ่งอันอย่างนี้มันทำ
มาเรียเก็บ
เก็บแล้ววิ่งนะลูกนะ
แร่ด้วย มีที่พอ
แหม
โอ้ยเยี่ยมกระบาดตก
หมูฟาง
โอ้ยพื้นที่อันตรายอะเนี่ย
ไปไปไป
นี่การจะมาขุดทองต้องต้องเสี่ยงตายขนาดนี้เลยใช่ไหม
จับมันแล้วกับน้ำผึ้ง
ตำรวจ
หกอันนะเอ๋
ที่บ้านหมูแล้ว
อือหือ
เอ๋
ไม่ได้แล้วเลย
พ่อใครมาตายแถวนี้
เหมียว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 ไว้ไหนอะกล่องไหนดี
กล่องสองกล่องสองวัตถุดิบลูก
ไม่มีหลุมศพขุดไหมหมูหมูแมงมุมนอน ช่วยหมูหน่อยไหม
เอ๊ะ
มันตัวอะไรนะสวัสดี
เห็ดเห็ดนี่เอาย่างเลยได้ปะเห็ดฟ้านี่ย่างได้เลยไหม
เดี๋ยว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 
อะไรอะตัวอะไรมองไม่เห็น
มินเดทองไง
ไม่เห็น
โอ้ยลมลม
อ้าว
ไม่เห็นจริงอ่ะ
ไม่เห็น
วิ่ง
ไม่มีอะไรเลยเหมียวไม่เห็น
พี่เกดเห็นไหม
มาเรียขึ้นมาข้างบนยังเราขึ้นมาข้างบนละเท่แบบ
เอาห้องร้อนเหรอ
เฮ้ยเราไม่เห็นเต้นแล้ว
ไม่ใช่พ่อหลอดไม่ใช่พ่อหลอดไม่ใช่พ่อหลอดเป็นบอส
ขึ้นบนยาวเลยระวังแมงมุมด้วยหมูด้วย
ดูดิข้าวพี่เดินผ่าน
วิ่ง หลบดี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เห็น
ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นมันพังบ้านอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นงาเห็นแต่ฟาสาวเอหาย
เฮ้ยข้างบนนี่มันสุดทางนี่เติ้ลไม่เห็นมีเติ้ลเลย
อ้าว
มาเรียหลุดมาเรียหลุดใช่ไหม
งานเข้า
โอ้
มาเรียแฮกนี่จะ
กระจุยไปแล้วฮะ
หลุดไปหมดเลย
เห็นเห็นไม่เห็นเนี่ยเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่เห็นหนูแต่ที่แน่ๆคือมีเนื้อกับของไอ้กล่อง
โอ้ยผมหลุดชิบหายแล้ว
หลุดหมดเลย
อ้าว
ไม่เห็นหลุดเลยฮะ
แต่เต้นไม่หลุดนะ
ไม่หลุดนะ
เกมยังอยู่
โอเค
คนคนคนตรงนี้ไม่หลุดแต่คนที่อยู่แถวนู้นหลุดหรือเปล่า
เขาเขาไม่รู้
พี่ก็ไม่หลุด
ไม่เน็ตผมกะอันนี้เน็ตผมกระตุก
กล่องมันน่าเก็บอ่ะเก็บได้ไหมนั่นน่ะกล่อง
ว่า
เออมาเรียหลุดแล้วเนื้ออยู่ที่มาเรียฮอ
เราหลุดเหรอเรายังอยู่ในเกมแล้วเลยเติ้ล
เอ๊ะ
ที่ว่ามาเรียแฮกนี่จะเกมแล้วหลุดเหรอ
เอาเนื้อไปฮะ อีก
มันก็ยังเดินอยู่เนี่ย
เฮ้ย
พี่ยอทุบทิ้งไปแล้ว
อ้าว
พี่ปอมกลับมาหาพี่แล้ว
มาเรีย
อะไร
อะไรจะทำใหม่เข้ามีราชาหมูตรงนี้ด้วยมาไหม
ราชาหมูเหรอ
เติ้ลอ่ะ
มา
ราชาหมูก็แล้วแต่พี่อ่ะแต่เราได้หมูตรงนี้แล้วนี่นะ
อืม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แต่ตรงนี้
เดี๋ยวค่อยเป็นที่ที่สอง
สร้างไว้ฝั่งนี้ไว้
เก็บไว้ก่อนสร้างไว้ก่อนก็ได้
เติ้ลอยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้มีแมงมุมเพียบเลยอ่ามีราชาหมูด้วย
ราชาหมูยังไงวะ
พงพงพงตั้งแคมป์ก่อนพง
ตั้งแคมป์เหรอแคมป์ไฟเหรอ
อืม
มาเรียไม่หลุดใช่ไหมตกลง
ไม่หลุดเรายังเดินอยู่ในเกมเนี่ยแต่เราหาเติ้ลไม่เจอ
ข้าวเห็ดเหนียวยางหรือปะ
ย่างเลยลูกเอาย่าง
มันเลยทำไฟเองทำไฟได้ไหม
ทำไฟได้แต่ว่าฝนตกมันจุดไฟได้ใช่ไหม
ได้จุดได้จุดได้ถ้าบาเรียหนีไม่ทันจริงบาเรียต้องจุดไฟเอาตัวรอดเอง
โอ้
โอเคไหม
สร้างใหม่หมดเลย
ฮะ
เปลืองไหมนั่นน่ะ
ถ้าบริหารเราไม่เจอ
เฮ้ยเรากำลังขึ้นไปข้างบน
โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะขนาด
เราวิ่งหาเพียงอยู่ถูกไหมปกติถ้าต้นหลุดหลุดหลุดนี่ต้นจะยังอยู่จริงไหม
ไม่อยู่ครับหลุดหลุดแล้วหลุดเลย
ทำไมต้นเห็นชื่อบาเรีย
ตลาดก็ไม่รู้มีดาวเดียว
แต่ทอง
ต้องวิ่งไปตาม
Because enough's enough, we're done. You told me think about it, well I did.